โย่ดีทุกคนผมเองนายยักษ์ และตอนนี้เราก็อยู่กันกับ Roblox map ที่มีชื่อว่า Speed Draw และดูดีทุกคนมันมีอัปเดตใหม่ ครั้งยิ่งใหญ่ของ Speed Draw ไหนดูซิมีอัปเดตอะไรโอ้อัปเดตโหมด 5 นาที และโหมดโปร แล้วก็มีเครื่องเหรียญ อ๋อ คือได้เหรียญฟรีจากเครื่องนี้ใช่ไหม แล้วก็สัตว์เลี้ยงกับเอฟเฟกต์อยู่บนแท่นโพเดียมเฮ้ย มี 10 โจทย์มาใหม่ ว้าว แล้วก็มีพาเลทใส่ลุงคร่าวๆก็จะประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่า มาทุกคนดูซิว่า BIG UPDATE ครั้งนี้มันจะเป็นยังไง หุยมีหน้าตาให้เลือกมาถึง 3 โหมดกันเลยทีเดียว โอ้ย
เอาไว้คุณยักษ์มีดาวไม่ถึง 2,500 หรอ
ไหนของคุณมีเท่าไหร่ไหน
3,000
เอาเป็นว่าเราเล่นโหมด 5 นาทีกันดีกว่าทุกคน โอเคปะ มาทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมละ ไหนดูซิว่าเครื่องให้เหรียญมันอยู่ตรงไหน นี่ทุกคนผมเจอแล้วไอ้เครื่องได้เหรียญ เคมเหรียญฟรี
อู้ ว้ายคุณยักษ์ผมมีดาวตั้ง 3,800 ดวงเนี่ย
โอ้ย ผมได้25 เหรียญอะ
ว้ายคุณยักษ์มีแค่ 2,400 เองเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
เล่นตอนนี้จบแล้วจะเข้าห้องโปรได้แล้วหรือเปล่านะเดี๋ยวผมมีแมวด้วย
ว้าว
ยักษ์ไม่มีแมวละสิ
และข้างๆนี่หมาใช่ไหม
ใช่
พี่กรอย พี่กอย
คุณยักษ์จะแพ้ผมเหรอ
พี่กอยคิดว่า 10 โจทย์มาใหม่มีอะไรบ้างอะมันไม่บอกอะดิ
เออ มีกบ
ผมก็ว่ามันน่าจะมีนะ
มีโจทย์นายยักษ์ไหมคะ
เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันว่ามันจะมีโจทย์อะไรมาบ้าง
คุณยักษ์ผมเดินช้าได้อ้าวโมฮ่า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  ทำไม่ได้ละสิทำไม่ได้ละสิ ไปดีกว่าอุ้ยมันเปลี่ยนไปสนามฟุตบอลแล้วอ่ะ
ไหน ก็สนามฟุตบอลเหมือนเดิมเปล่า
ก็ตอนแรกเป็นอันนี้ไม่ใช่หรอใช่ใช่ใช่
สโนว์แมนอะไรเงี้ย มันหมดละหน้าเทศกาลแล้วไง
แล้วบอลไปไหนไง
เขาลืมใส่มา
ไม่ใช่หรอกเขาไม่ได้เอาบอลมาให้เราหรอ
ไม่รู้ มาจดแรกมา
อาจจะได้โจทย์ใหม่
ตาม
โจทย์เดิมอีกแล้วอ่ะ ว้าว แบบเฮ้ย สวยจังเลยอะเตงขอให้4ละกันนะ
พี่ให้สี่พี่ให้สี่ 5 ดาว
ให้ได้เหรอให้3ละกันอะคือฟาร์มมันต้องแบบมีเยอะอะอันนี้มีแค่ตัวเดียวอะ
ก็เอามาจากฟาร์มไง
อุ้ยสวยจังเลยอะแตง
อันนี้ยังสร้างฟาร์มไม่เสร็จเท่าไหร่
สวยจังเลยอะแตง
ก็ที่หนึ่งแน่นอนน่ะ
สวยจังเลยอะแตง อะไรนะ อะไรนะ
ที่หนึ่งเชียว
โอ้ ว้าว
หมายถึงของผมอะนะมูฮ่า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 
ทำไมคนน้อยจังอะเตง
นั่นดิ อย่างน้อยคุณก็ได้เข้ารอบ3คนนะ
ผมว่านะ บางทีเราน่าจะเลิกแล้วกลับไปขายก๋วยเตี๋ยวอะ
ไม่
เฮ้ยทำไมมัน หรือว่าเราแกล้งโหวตให้เขา1ดาวทุกคนกันบ้างไหมเผื่อแบบบางทีเราอาจจะแบบว่า ชนะก็ได้นะนั่นสิผมกระโดดบนลูกบอลผมกระโดดบนลูกบอลทำไรอะทำไรอะลูกบอลนี้มีอยู่ได้แค่คนเดียวนะ
ก็เห็นอยู่ว่ามี2คน
ออกไปเลย
ทำให้ผมออกไป จดมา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 
เฮ้ยของหวาน
ใช่เปล่า
ใช่ดิใช่ก็แล้วแต่นะ
อุ้ย อยากกินอ่ะ
หิวเบย เป็นไงบ้างครับคุณยักษ์อ้าว
ไม่อยากโม้ตอนนี้แหละผมชนะ
คือ ไม่อยากโหวตให้เยอะเลยอ่ะพอเรารู้ว่าเขากักคะแนนเราอ่ะเราก็ไม่อยากโหวตให้เขาเยอะเลยคือนอยอ่ะทุกคนนอยเกินอ่ะคุณยังไม่นอยบ้างอ๋อผมให้3แล้วกันรูปเนี้ยผมให้2รูปเนี้ยคือแบบไม่ได้อ่ะ
พี่ใจดีอะน้อง
ให้3ก็ได้อ่ะ เนี่ย ให้1เลย1 เลย
น้องเขาเข้าใจผิดว่าเป็นทะเลทรายอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็เป็นไปได้นะเขาคงงงเลยว่าทำไมมีแต่คนวาดขนมหวานล่ะคะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น่ากินจังเลย แต่ของผมน่ากินกว่าดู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 
เอ้ยเราดูเลยครับ
ดู
อุ้ย
ดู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 
ไข่ตุ๋น
ฮะ อะไรนะ
ไม่มีอะไรให้5ละกันเย้
ฮะ
เฮ้ยตอนภาพผมขึ้นมันโดนแบนป่ะวะมันแบบมันไม่มีใครเห็นรูปผมหรือเปล่าปะ
ไม่ของผมเห็น
มัน
ใครมาเฮ้ยแล้วชุดเหมือนผมด้วยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยฝาแฝดคุณมาดูฝาแฝดแล้ว
เขาเห็นแล้วเฮ้ยเทสดีเหรอเราอ่ะนะเทสดีเหรอ
เฮ้ยชุดเหมือนกันเปียบเลย
นายพลกับลูกเรือใครคือนายพลตัวจริง
ผมเอง
ไงทำไมทุกคนหรือว่าเกมนี้ห้ามวาดรูปสวยแล้วหรอนอยอ่ะนอยได้ไหม ปลาดาว
ปลาดาวมันเหรอ ไม่ทันไม่ทันขนาด5 นาทีเนี่ย
ผมมา <laughs> ว้าวสวยจัง คือนอยอ่ะแบบไม่อยากให้เยอะเลยอ่ะพอเราโดนกดกักคะแนนบ้างอ่ะมันก็นอยอ่ะแก แล้วอุตส่าห์โหวตด้วยความแบบเห็นว่าเขาตั้งใจวาดอ่ะแต่เขาดันโหวตให้เราแบบ น้อยอะไรอันนี้คลิปใครคะอันนี้คลิปใครนะ อันนี้คลิปใครนะ
โดนยึดช่องแล้ว
เออ
ไอ้อย่าไปคิดงั้นดิหนอง มองโลกในแง่ดีหน่อยโห
เขาอาจจะทำไมพูดสิ
เขาอาจจะเผลอวดผิด
ทุกคนเลยอะนะทุกตาด้วย
จ้ะ
นอยอะ
เอาไปเลย5 ดาว
เหนื่อยนอยอะ
น้อยอะไร
นอยนอยนอย
น้อยน่ะ
น้องน้องนอยวันนี้พี่ให้1แล้วกันน้องโอ้ย ไม่สมกับ5 นาทีที่พี่รอคอยเลยอ้าวดุเฉยอ้าวกักเลย
อุ้ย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 
ก็5 นาทีทำว่าได้แค่ดาวแค่นี้พี่ก็ไม่ยอมหรอกนะ
พี่กอย พี่กอยตาแดง
โอ้ my god
และคะแนนเราเท่ากัน <laughs> คะแนนเท่ากัน
โอ้ my god เย่ ฉันไม่น่าโหวตให้เขา3ดาวเลย บอกให้นะ ถ้าฉันไม่โหวตให้แก3ดาวแกไม่ชนะหรอกนางปลาดาวที่1ใครเจ้าของช่องนะ คุณยักษ์พูดแล้วผมมาแล้วผมไม่อยู่แล้ว
เอาล่ะทุกคน แล้วก็จะมีของอัปเดตมาใหม่อีกก็คือ Rainbow Palette ซึ่งผมก็
มาบอกตอนท้ายคลิปอะนะ
ไม่มีตังค์ผมลืม
กูฟี่หรอ โจทย์ใหม่เป็นเนี่ย
โอ้ย น่าจะโจทย์ใหม่
ใช่หรอ ไม่ใช่กูฟี่มีแล้วหรอ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ใกล้ตัวกูฟี่ในนี่ไงมิกกี้เมาส์อ่ะ
ไม่มี ไม่เคยเห็น
ไม่มีใช่ไหมโจทย์กูฟี่มาไว
ไม่เคยเห็นเลยโจทย์ใหม่โจทย์ใหม่ โจทย์ใหม่เนี่ย
ว้าว สวยจังเลยคุณยักษ์สวยคุณยักษ์โหวตให้ผมเร็วโหวตเร็วโหวตเร็วผมตั้งใจว่าโจทย์นี้มากเลยนะแต่คุณยักษ์ไม่เล่นกับผมเลยอย่างเงี้ยเฮ้ยคนน้อยอ่ะ <laughs> ชนะสักที ชนะสักที20 ดาวเลย
ว้าวว้าวว้าว
เร็วคุณยักษ์ป้าไปกันเถอะอยากกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว อยากไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเร็ว
เป็นยังไงบ้างทุกคนกับการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ของแมป Speed Draw แค่นี้เองเหรอโอเค กดไลค์กด sub ให้ผมด้วย ไปแล้วทุกคน bye
นี่